สวัสดีครับผม นี่คือช่องสยาม All System YouTube Channel นะครับ ผมธงชัยนะครับ จากเมื่อวานเนี่ยผม ทำการ ติดตั้งตั้งค่าตัว DVR Dahua ที่เป็น XVR 4.0 แล้วนะครับ วันนี้คือ จะมาโชว์ ฟังก์ชัน พิเศษที่อยู่ในตัว DVR นะครับ อยู่ใน เฟิร์มแวร์รุ่นที่เป็น XVR 4.0 นะครับ ก็คือเมนูชื่อว่า IVS นะครับก็มาจาก Intelligent Video System นะครับ ก็คือเป็นการใช้ ระบบ AI ระบบไม่ถึงน่าจะเป็นแค่ Machine Learning นะครับ ในการวิเคราะห์ภาพว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ โดยสเปคของตัวเครื่องนี้นะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ที่เขาเขียนมาเนี่ย มันจะมีโหมดที่ทำงานได้ถึงทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้นะครับ มีถึงทั้งหมด 4 โหมดนะครับ คือตรวจจับการเดินข้ามเส้นนะครับ แล้วก็ ตรวจจับการบุกรุกนะครับ แล้วก็ตรวจจับ ของที่ถูกแอบเอามาวางไว้นะครับ แล้วก็ตรวจจับของที่ถูก หยิบหายไปนะครับ ขโมยหายไป แล้วก็สามารถตั้งค่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยทำงานแต่ละอย่างได้ แล้วก็พอเวลาเราจะ playback อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่ง ไปนั่ง playback จน ให้นานเสียเวลาครับ แล้วก็เลือก จุดที่ต้องการแล้วก็กดโหมดแล้วก็ play ได้เลยครับ ก็จะรู้ว่ามีใครข้ามเส้นเข้ามา มีใครบุกรุกเข้ามา มีใครหยิบของไป หรือมีใครเอาของมาวางทิ้งไว้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมตั้งค่าเสร็จหมดละ ผมก็ทดสอบผ่านละ ทีนี้ผมก็ตั้งค่าให้ ตัว การตรวจสอบต่างๆเนี่ยนะครับ แจ้งเป็น alert เป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาที่แอปพลิเคชันบนจอมือถือตัวนี้นะครับ นี่ครับ กล้องเบอร์หนึ่งเนี่ย ผมตั้งให้มันทำหน้าที่เป็นโหมด ตรวจจับของหาย ถ้าเกิดกล่องหูฟังนี่หายนะครับ มันต้องแจ้งมันต้องส่งเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมา แล้วเราก็มา playback ดูอ่ะผม ส่วนกล้องต่อ กล้องตัว เบอร์3อันนี้ครับ เป็นการตรวจจับข้ามเส้น ถ้ามีใครเดินผ่านเส้นสีเขียวจาก ซ้ายไปขวานะครับ มันจะแจ้งเป็น alert เข้ามาที่บนแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้ เป็นการตรวจจับว่ามีใครเอาของมาวางไว้หรือเปล่า ซึ่งฟังก์ชันนี้ผมพยายามทดลองแล้วก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ อาจจะเป็นที่การ โฟกัสหรือว่า เป็นที่ สภาพแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบดีๆอีกทีนึงว่าจะหาข้อจำกัดว่าคนจะต้องตั้งยังไงบ้างนะครับตอนนี้คือที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็คือจะมี2ฟังก์ชันนะฮะที่ทำงานได้อย่างที่สมบูรณ์แล้วคือฟังก์ชันตรวจจับของหายกับฟังก์ชันเดินข้ามเส้น โอเค ผมจะลองทีละอย่างนะครับ ผมจะลองฟังก์ชันแรกก่อน แล้วก็ ให้ท่านสังเกตตรงที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ ว่า มันมีการแจ้งส่งเป็นคลิปขึ้นมาบนแอปของเรานะครับ โอเค กล้องเบอร์หนึ่งนะครับจะตรวจจับ มีใครขโมยของหรือเปล่าจากในวงในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวที่ผมได้วงไว้ เนี่ยนะครับ ถ้ามีอะไรหายจากนี้ไปเนี่ย มันต้องแจ้งขึ้นมาบนแอปพลิเคชัน บนแอปนะครับ เป็นข้อความ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ เป็น push วิดีโอขึ้นมา โอเค ผมเริ่มนะครับ ผมเอากล่องหูฟังออก นับถอยหลังครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เห็นไหมครับ ตอนนี้มันมี message ขึ้นมาในตัวแอปพลิเคชันว่า taken away detection ให้ดูใกล้ๆนะครับ taken away detection ก็คือว่ามีการนำเอาของออกไปนะครับ ตรวจจับการ เอาของออกไปจากพื้นที่ ผมกด ไปที่ตัว message นะครับ มันจะส่งเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมา เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันอยู่ในโหมด playback อยู่ เห็นไหมฮะ ผมไม่แหละเป็นคนหยิบของออกมา เพราะตอนแรกกับของมันอยู่ตรงบนโต๊ะตรงนี้ตรงมุมนะครับ ตอนนี้ของถูกย้ายไปแล้ว ก็จะเห็นว่า มีใครบ้างที่เป็นคนหยิบออกไปนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้เวลาในการ หน่วงประมาณสักไม่เกิน10 วิครับ ขึ้นอยู่กับว่า ช่วงนั้นเนี่ย traffic ของอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ10 วิก็ถือว่าเร็วนะครับ โอเค ทีนี้มาดูบนหน้าจอนะครับว่าเราจะ playback ยังไง ไปที่เมนู หลักนะครับ ไปที่ IVS นะครับ แล้วก็ไปค้นหาอัจฉริยะ เราเลือกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เลือกช่องทั้งหมด เอาเบอร์หนึ่งนะครับ ช่องเบอร์หนึ่งนะครับ เลือกทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วก็กดกราฟ กำหนดเวลานะครับ แล้วก็กดกราฟ ค้นหา เนี่ยครับมันจะเป็น alert ขึ้นมาเป็นเหมือนกับ thumbnail ครับเป็นภาพวิดีโอเป็นช็อตเป็นช็อตให้รู้ว่า ของที่หาเนี่ยตอนไหนที่มัน alert แจ้งมาอย่างเช่นเบอร์นี้นะครับผมก็ กดเข้าไปปุ๊บผมก็กด play นี่ครับ มีคนหยิบกล่องออกไปตอนเวลา 11:53 น.เนี่ยครับ เห็นไหมฮะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้เราก็จะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรืออย่างอันนี้ ที่ผม test ก่อนหน้านี้ ส่งเป็นคลิปมาให้ โอเคต่อไปนะครับเป็นการตรวจจับคนข้ามเส้นกล้องเบอร์3นะครับ ผมให้เมนูในแอปเนี่ยกลับมาที่ เมนูหน้าหลักก่อน กด ผมก็ลบทิ้งไปนะครับไม่มีการแจ้งเตือนละโอเคตอนนี้คือการแจ้งเตือนยังเป็นศูนย์อยู่นะครับผมจะลองเดินข้ามเส้นกล้อง เบอร์3นะครับมาดูว่ามันแจ้งเตือนมายังไงนะฮะ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนที่ผมเดินผ่านเนี่ยเส้นสีเขียวบนหน้าจอเนี่ย จะกลายเป็นเส้นสีแดงขึ้นมามันแจ้งเตือนว่ามีคนเดินผ่านจากนั้นปุ๊บมันก็จะ push message เป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็น message แจ้งเตือนก่อนไปที่แอปพลิเคชันนะครับเราก็ดูว่า เนี่ยมันแจ้งว่า cross line นะครับ จาก DVR ชื่อ test 5,000 นะครับกล้องหมายเลข3ตอนเวลากี่โมงนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปกดดู ก็ถือว่าเร็วมากครับ เนี่ยฮะ พอมีคนเดินผ่านปุ๊บ มันก็จะพุชวิดีโอขึ้นไปลองดูนะครับ นี่ฮะมีคนเดินผมเดินข้ามเส้นเห็นไหมครับ อันนี้คือเราดู ที่เป็น push วิดีโอบนแอปพลิเคชันนะฮะต่อไปปุ๊บแล้วก็ไปค้น บนหน้าจอ DVR ไปที่เมนูหลัก IVS ไประบุกล้องเบอร์3นะครับหรือว่าจะระบุทั้งหมดก็ได้กล้องเบอร์3ปุ๊บ กำหนดเวลาและจะค้นหานะครับ กดค้นหา นี่ครับ นี่ครับมีคนเดินมันจะส่งเป็นคลิปก่อนจะเกิดเหตุการณ์ ประมาณ5วิอะครับแล้วก็เป็นคลิปความยาวประมาณ10วิ10วิ15วิหรือเปล่าไม่แน่ใจผมต้องขอโทษที แม่นๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอนับดูก่อนนะฮะว่ากี่วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 4 15 16 7ก็ประมาณ20วิครับส่งเป็นคลิปขึ้นไป เป็นคลิปบนหน้าจอเนี่ยประมาณ20วินะครับ ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ที่เรากำหนดให้มันมีการแจ้งเตือนไว้ ที่อยู่ในฟังก์ชัน ฟังก์ชัน IVS นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับมีการแจ้งเตือน ครับผมก็เดี๋ยวจบการนำเสนอนะครับก็คือแสดง โชว์ตัวอย่างการใช้งานตัว ฟังก์ชัน IVS บน DVR ด้าหัว X Series XVR 4.0 นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ